ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้สิพา มายามตุ่ม วันตอนเย็นใส่ไว้นะครับ ตอนแลง มาสายจักหน่อยนะครับ มาดูกันสิ นายฮ้อยก็หาอยู่หากิน โอ้ มีครับพี่น้อง สองครับสองสองสอง โอ้เดี๋ยวไปเบิ่งหลังอื่นนำ ได้สองอ่ะครับ ครับอันนี้ นายฮ้อยลองดัดแปลงนะครับ ดัดแปลงท่อ พี วี ซี มาเฮ็ด บั้งลันนะครับ ที่เพิ่นเอิ้นว่าบั้งลัน สิมีบ่ คือเป็นหนักๆพี่น้อง เดี๋ยว โอ้มันมีปลาไหลครับมีมีมีปลาไหลมีปลาไหล อึ๊บ ให้เบิ่ง อึ๊บ โอ้ย โอ้ มันแล้วล่ะครับมื้อนี้บ่ต่ำกว่าสองสามตัวนี่นี่นี่ นะครับ โอเคเดี๋ยวยามหลังต่อไป มา ลองดูสิ อ้าวติดอีก ติดอีกครับ อ้าว เอาแล้วทีนี้ หลังหนึ่ง มาทางนี้อีกหลังหนึ่ง สุดท้าย อ่าอันนี้ไม่มีนะครับบ่มี โอเคครับก็หมานพอสมควรหมดเนี่ย ครับนี่ก็เป็นวิถีชีวิตนะครับของคนชนบท เรียนรู้ ด้วยตัวเอง จากพ่อแม่สู่ลูกหลาน แล้วก็จะหากินต่อไป นะครับ โอเคครับ